ตะกรุดเถาวัลย์หลงนะคะของท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์เก็บไว้นำมามอบให้เป็นสิริมงคลนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเหล็กไหลควนเคี่ยมนะคะของที่ท่านอาจารย์เก็บไว้นะคะเอามานำให้เป็นสิริมงคล
ค่ะ ค่ะ
ไว้ในตู้เซฟบนจานรับทรัพย์ก็ได้ หรือจะไว้ตามเก็บเงินก็ได้นะคะอันนี้เป็นยาน4ใบค่ะ
ค่ะ
เป็นชุดที่ท่านอาจารย์ทำไว้แล้วก็ประจุพลังไว้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยาน3ใบ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ทำและประจุพลังไว้ มีคำอธิบายอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ตั้งแต่ที่ท่านอาจารย์ทำไว้นะคะ
ค่ะ
ให้เงินทองไหลมา ให้โชคลาภอยู่ในมือนะคะมีด้วยเป็นยันอิติปิโสหูช้างที่ท่านอาจารย์ทำแล้วก็เก็บไว้ประจุพลังไว้เป็นยาจินดามณีของท่านอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มี9เม็ด
ค่ะ
ให้นำไปเลี่ยมหรือว่าใส่กรอบ แล้วก็ติดตามทิศต่างๆ เป็นลักษณะของนกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของยุค9 เป็นอัญมณีอเมทิสต์ให้เอาไว้ที่ทิศใต้นะคะเพื่อกระตุ้นโชคลาภของยุค9อันนี้เป็นอั่งเปานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเงินที่ท่านอาจารย์เก็บไว้ในตู้เซฟ อันนี้ก็เป็นวิชาอั่งเปามหาเศรษฐีไว้ในตู้เซฟบนเก็บเงินก็ได้
ค่ะ
รูปท่านปรมาจารย์นะคะ อันนี้เป็นยันกงล้อใหญ่นะคะเอาไว้ติดหน้าบ้านอันนี้เป็น ครูทั้ง10นะคะ ในสายวิชาของเรา ก็อันนี้เป็นองค์ครูที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ เป็นรูปแล้วก็มีบทสวดมนต์ให้ด้วยบูชาครูทั้ง10นะคะ